ฮาโลวีนปีนี้นะคะ ขอให้ทุกคนถือศีล กินเจ เจริญภาวนานะคะ
อ่ะเริ่ม
ท้าดา โห
หาดาสวัสดีค่ะ
โอ้โห
บอสมาแล้ว
โอ้โห ฮาโลวีนอะไรวันเนี้ย ใหญ่เกิน อันนี้โปเต้ช่างผมนะคะ
สดสดวาวุ่นสด
อันนี้ตามาแก่เฉยๆ อันนี้น้องช้างนะคะ เป็นสไตลิสต์ของเรานะคะ แล้วก็ท้าดาไอเกอ้วน
ไม่ต้องกระทบเสียงค่ะมิสแกรนด์อินโดนีเซีย
เอาเหอะคุณทูบนะคะ จะมาช่วยลบคิ้วให้เรา spoil ก่อนความเล็บความอะไรอ่ะ ว้ายชุดชาด รู้ยังว่าเป็นผีอะไร อุ้ยไม่มีใครรู้หรอก ไม่มีใครรู้หรอกเฮ้ยอะไรอ่ะ
อันนี้พ็อปติดหน้าผากนี้เป็นนารูโตะคาถาอาวุธโต คาถานารูโตะ
วันนี้พูดตลกมาก
จริง energy มามาก แสดงว่าพร้อมที่จะแต่งละ
ว้ายอะไรอ่ะ
ว้าย cleansing จ้าไคเนส คนใช้เยอะมากแก
จริงปะเนี่
เอ
ย
อ นี่นะคะอันนี้ก็คือเพชรที่เราจะใช้แต่งในวันนี้ แกฟังนะ เพชรอะห้าสิบบาท
กระปุก
เพชรอะห้าสิบบาท
กระปุกค่ะเพชรสิบล้าน
เดี๋ยวจะให้ดูว่าชีคิดค่าติดเท่าไหร่ ฮะ
อย่าพูดดังเดี๋ยวเขาโดนภาษี
ค่าติดเพชรเนี่ยนะ สามล้านเลยเหรอทูบ ทูบสามล้านเลยเหรอใช้นี่แล้วยังเหลือเลยทูบเอาไงหู
ก็อยากพักผ่อนนะคะ
เขามีสารพัดเพชรอะวันนี้กินผัดเพชรได้เลย ให้ดูก่อนแต่ว่าเห็นสีแล้วหลายคนอาจจะเอ้ยคุ้นๆนะสามสีนี้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูตอนเสร็จดีกว่าไม่อยากจะแบบ spoil
โมโจโจ
วันนี้สู้ๆนะคะ เพราะว่า
สู้ๆกับอะไร
สู้ๆกับหัวนะคะ ไม่ใช่แค่หน้าอย่างเดียว เพราะว่าทั้งวันแน่วันนี้รัด
จบเออ
นั่นไง เออ แล้วอยู่อย่างนี้ทั้งวัน
นี่นมรักเวลาโกนหัวก็จะเป็นอย่างนี้ทรงนี้ ลบคิ้วนะคะพร้อมบวชละทำไมต้องใช้คอนซีลเลอร์เข้มอ่ะทูก
นี่มัน corrector
อ๋อทำไมต้อง
corrector มันลบค่านี่ไง
อ๋อค่าดำ
ใช่ค่าเขียวค่าดำสีแดงไง
ว้าย professional มากนะคะอันนี้
จริงไม่โปรได้ไงอ่ะมาทีขนกันมาทั้งโรงเรียน
เปิด YouTube เมื่อคืนทำไม
เพิ่งดูเหมือนกัน
จบ
เพิ่งดูประกาศเมื่อกี้ก่อนนั่งรถมา
จบ
ปกติก็ลงไม่เป็นนะคิวอ่ะ
มา นี่เตรียมเป็นแม่ชีละนี่เราก็จะทาคอนซีลเลอร์ ปลี่ยนแปรงด้วยนะทุกคน เดี๋ยวคอนซีลเลอร์มันจะแดงนะคะ อืม แล้วเดี๋ยวลงรองพื้นอีกที ทุกคนตอนนี้หน้ามีแต่อะไรไม่รู้ สเปรย์กาวรองพื้นคอนซีลเลอร์ น้ำลายทูบด้วย
ใช่น้ำแร่นะคะ
เนี่ยเสร็จแล้วลุคเนี้ยผีสุดๆ ฮาโลวีนปีนี้นะคะ ขอให้ทุกคนถือศีล กินเจ เจริญภาวนานะคะ เนี่ยลุคเนี้ยเสร็จละ
แต่เป็นพระต้องลายดั้งนะคะ เดี๋ยวไม่โฮง
<laughs> ลุคนบลักนะคะก็คืออาดา Powerpuff Girl วาย ทู เค เออ เดี๋ยวมาดูว่าตอนเสร็จมันเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าตรงตาอยากได้แบบ
ไม่เอาครับ
เป็น feel ว่าเป็น
กาแฟข้างล่าง
feel ว่ามี detail มีอะไร
ไม่ฉัน ไม่ฉันนะหัวมี
หา
การวิกไหลพี่น้อง
หา ฉันปวดหัวแล้วเนี่ย
ไม่คือมันยืดมากดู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 มันยืดมาก
เออ กูไปต่อไงพี่นุ่นบอกหัวกู
มึงตอนนี้กูอยู่เหมือนอะไรรู้ปะเหมือนจะแต่งเป็น Power Puff ค่ะ เอ้ยไม่ใช่เหมือนจะแต่งเป็นสไปเดอร์แมนค่ะ
เป็นสไปเดอร์แมน
นี่วีนอมมาละ
รัดหัวละเดี๋ยวรัดหัวอีก
เดี๋ยวรัดหัวอีก วีนอมจริงละ ปวดหัวหัวแตก
เดี๋ยวตอนเปลี่ยนลุคเราก็ถอดให้พักไง
อื
แป๊บเดียว
ม
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
นะคะ
สิบนาทีทวน นี่จ้ารางวัลคนเก่ง
ล่าง ลงสีไปเลยง่ายกว่า
หรอ
ใช่
เออ มาถึงก็แต่ง
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ
จะบอกว่าเยเพียวอ่ะแต่งหน้าแฟนซีเก่งมากนะ ไปดูใน
เออ
ไอ จี ชีได้
แฟนซีเก่ง
แต่ไม่ต้องตาม เพราะว่า
คือเอางี้อย่าเพิ่ง หนูแต่งหน้าแฟนซีเก่งมากใช่ปะแต่ไม่มีแฟน แต่ไม่มีแฟน
ฮะ
เพียวจะมีกี่สิบคนอ่ะ
อุ้ยอยากจะเล่นละ
อุ้ยรางวัลคนเก่งอ่
อุ้ยเทคนิคนะคะ อย่าขโมย
เอ
ะ
เทคนิค
อ
เอ้ยรางวัลคนเก่งอ่ะ
อย่าเขา
แต่งเป็นเช็คหรือเปล่าเนี่ยสีอ่ะ
แรงไปปะวิโอน่าปะฟิโอน่า
เพียวนะ
เอ๊ะ
ว้า
ใครจะเอามา
ว
อันนี้เขาไม่ต้องเป็น
มาละมาละ
อ่ะเริ่มคู่ เอาแล้วแบบนี้แหละ
คือฮาโลวีนนี้แต่งลุคโกยเธอโยง
ก็โย
น่ารักมากเรียงเพชรให้แล้ว แล้วก็เราก็แค่เอาไอ้นี่จุ๊บแล้วก็ติดสีเขียวก็คือมีหลายเฉดมากแก
จะได้ติดง่าย
แวว
มึงแต่ติดกับกล้องยากมากนะ วันนี้จะเสร็จปะ
อ่ะเดี๋ยวซูมให้ เอากระจกได้มีไหม
อืม เอาเหอะ
กระจกมาให้ไปนูดูกระจกไป
ๆไปแล้ว
อ่ะแกติดเหอะแกติดเหอะ
ไม่ไม่เอาไม่เอาเริ่มก่อนไม่เอาเราเป็นตัว
เออ
เริ่มเหรอ
แม่เออ
เออ
สักเม็ดหนึ่งให้มันสำเร็จสักเม็ดหนึ่ง
เออทำเอง ทำเอง
เหมือนแม่น้ำ
อันนี้คัดออกนะเดี๋ยวเอาใหม่หนึ่งสองสาม
เออ
อ่า
เออ อ่า
อ่า
ไหวไหมยิมเลิศเกิน
ไวมากอิ่มแบบติดเพชรชิงแชมป์ได้เลย ตอนนี้สองข้างเหมือนแข่งกันอยู่อ่ะบึดซ้ำบึดบึดซ้ำบึดแต่เยเพียวเสียเปรียบเพราะว่าฝั่งเนี้ยเขาลุมแก
อ่าพี่เพียวหนูช่วยฝั่งพี่เพียวดีกว่า
เขาฝั่งเขาเขาทากาวหนึ่งแล้วก็
เออช่วยติดแล้วเพื่อน
อ่าพี่เพียวทากาวไว้มา
ติดหนึ่ง
หนูโสดไง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยแก้เดี๋ยวค่อยแก้
จบ สามัคคีชุมนุมมาก แกมาแล้วเขาพับมาแล้ว เยเพียวติดเพชรเป็นระเบียบมาก เหมือนซื้อสำเพ็งเป็นแผงมาติดอะ
งานเนี้ยบค่ะ
งานแปะงานแปะเป็นชิ้นเหรอ
จริง
อันเนียบนะคะ
นี่ฝั่งกระเทยแต่งหญิงกับฝั่งกระเทยแต่งชายนะคะ
แรงมาก
แล้วจริงหญิงมันมีความละเอียดอยู่
กระเทยแต่งชายอันนี้ทีมกระเทยแต่งชาย อันนี้ทีมกระเทยแต่งหญิง
กระเทยแต่งหญิง
แล้วจะเป็นกันเทยทำไมนะแต่งชาย
จบ ก็เขาแต่งหญิงไม่ได้อ่ะ
เออ
เขาก็เลยแต่งชายอ่ะ ความลับอ่ะ
คือกลัวเนียนนีดิ
หา
เพราะคน
หล่อขนาดนี้กลัวเนียนนี
คนอ้วนมันแต่งหญิงแล้วมันสวย
วันนี้มาแต่งเป็นโมโมโจโจ้รอดูได้เลย
หา
แต่งเสร็จแล้วนี่
แรงมาก
แต่งมาแต่บ้านเหรอ
สิ่งแวดล้อมในบริษัท
แต่งมาแต่บ้าน
สิ่งแวดล้อมในบริษัทนมรักแรงมาก
ปัวปะ ปัว
สุดๆ ว้ายมาแล้วโดซาแล้วก็ปิดตาไป
เดี๋ยว
ที่ติดตั้งนานแกบัตเตอร์คัพหน้าดุ
มาริสาลี
จับไป
สุดๆ ยากลำบากแต่ละลุคแต่ละลุคก็กดไลค์กันด้วยล่ะ มันไม่ได้ไม้มาง่ายๆนะคะ ชุดอะงงเกิน
หมาเห่ามากตอนนี้
อันนี้คือบัตเตอร์คัพแนวใหม่บัตเตอร์คัพสองพัน
มีอะไรติด
ยี่สิบสาม
ดูหน้าใกล้ๆหน่อย
เติมขาย
เฮ้ย
ละเอียดมากบัตเตอร์คัพเซ็กซี่
ปะ
เจอกันหน้าเซต
เจอกันหน้าเสร็จค่ะ
No, you think what we have is a brand new start, but we're good as dead before tomorrow comes. Only thing that we got to glue the shit up is your toxic attitude and that nice dick. <laughs> So you pick up, I learned.
ห้า ห้า
ฮ่า
ศิลปะมากในห้องเรียนก็คือแกะเฉพาะสีเขียวออกนะคะ แล้วเดี๋ยวใส่สีชมพูลงไป เพราะว่าตาบอสซัมกับบัตเตอร์คัพอะเหมือนกัน ก็คือแบบจะตาแบบดุๆหน่อย อุ้ยแต่เจ็บนะเนี่ย แต่เจ็บ แอบเจ็บ แอบแบบแรงอะเอาแล้วบัตเตอร์คัพเข้ายึดครองแล้ว ทุกคนคะตอนนี้เราเป็นคิตตี้เรียบร้อยแล้ว บินญี่ปุ่นได้เลย มีสามเส้นตรงนี้ น่ารักเนาะ โอ้โห บอสซัมวะ
ว่าเออเออเออหลุดบ่อยมาก
Looking for someone not afraid of. Looking for someone not afraid of me. Looking for someone who can play though. Looking for someone give it up to
มามามาตัวสุดท้ายเรามาเป็นบอสซัมบอสใจกัน จะบอกว่าตอนเด็กๆอ่ะ ฉันจองบอสซัมแก ว้าว
เกิดอะไรเนี่ย
The best เกิน แกเล่นแรงเกินอ่ะ ซึ่งบัตเตอร์คัพต้องเปลี่ยนตานะคะ เราก็เลยจะลบหมดเลย นี่ช่วงนี้นุ่นลดการใช้สำลีนะคะ นุ่นก็เลยจะใช้ตัวนี้ Kleenex Easy Pressy Makeup Melting Cleanser นะคะ นี่ตัวนี้นะคะ ใช้มาสักพักละ เออ เห็นสาวๆ หลายคนรีวิวก็เลยจัดมาบ้างสรุปคือดีจริงๆ ทุกคนอันนี้นะคะ คือมันง่ายมากๆ ต้องแกะเล็บก่อน ง่ายจริงแต่ต้องแกะเล็บ ตัวนี้คือแบบไร้สารเคมีนะคะ ไร้สารอันตราย เดี๋ยวนุ่นให้ดูว่ามันจะเป็นแบบเนื้อแบบ melting cream เจ้าแรกของไทยเลยนี่ มันจะเป็นอย่างนี้ทุกคน แล้วก็คือนวดนวดลงไปบนหน้านะคะ แต่ว่าตอนเนี้ยคืออยากลองว่าตรงที่ติดเพชรไปอะถ้า melt เนี่ยมันจะออกเปล่า แกว่าออกปะ
ออกอยู่แล้วปะ
นี่จ้าออกมาเป็นแผ่นเลยจ้า
อ๋อก็ใช้ได้ปะ
สาธุคุณ ตัวนี้คือเหมาะสำหรับคนที่แบบแต่งหน้าบ่อย แต่ว่าแพ้ง่าย เพราะว่าตัวนี้ไร้สารเคมีนะ เขาเป็น cleansing ที่แบบล้างเครื่องสำอางเนื้อ melting cream ก็คือมันจะเป็นเนื้อครีมเลยทุกคนแบบนี้ คือใช้ง่ายมากๆนะคะ แล้วก็อ่อนโยนมาก ใช้ได้ทุกสภาพผิวนะคะ ที่สำคัญเนี่ยใช้ได้ทั้งหน้ารอบดวงตาแบบนุ่นเนี่ยก็ใช้ได้นะคะ เนี่ยรอบดวงตา ตอนนี้คืออีทูบไม่แกะเพชรแล้ว ให้ฉันเอา melting cream แซะ อุ้ยแต่ว่าไอตัวอันนี้มันหลุดด้วยอ่ะ
มันหลุดง่ายมาก
แกขนาดไอ
กาวหลุดปะ
กาวิกหลุดค่ะ ล่าสุดเอาออกหมดไม่สนลูกใครเด้อ
โปเต้เครียดละ
กาวิกก็ไม่เกรงใจเด้ออะ จะบอกว่าใช้แบบเวลา สองถึงสาม นาทีเท่านั้นในการนวดนะคะ หรือนวดจนเครื่องสำอางหลุดหมดแล้วใช้น้ำพรมเล็กน้อยนะคะ จะเปลี่ยนเป็นน้ำนมด้วยทุกคน ช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นลดการอุดตันนะคะ ล้างหน้าสะอาดใสผิวนุ่มด้วย อืม เนี่ยฝั่งเนี้ยหมดละ เนี่ยทุกคนพอทิ้งไว้สักพักอะคือคราบกาวติดขนตาคือออกด้วยอะดูดิ เวอร์มาก นี่เดี๋ยวเช็ดให้ดู พวกเครื่องสำอางในชีวิตประจำวันอะคือ ว้าย คือกาวติดขนตายังออกแก ถ้าใช้ในชีวิตประจำวันอะมันจะหมดจดขนาดไหนอะงงนะ มันล้างง่ายมากเลย แต่ว่าไร้สารเคมีอะไม่มีสารเคมี
เลิศอะทำได้ยังไง
เลิศเนาะ
จริงเจ
Amazing เวอร์
ก่อนอื่นช่วยดีกว่าก่อนอื่นช่วยดีกว่า
เฮ้ยแกแต่เพชร เพชรหลุด เพชรหลุดง่ายมากอะโอ๊ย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 แต่ตอนเนี้ยขนคิ้วหลุดก่อนค่ะคุณผู้ชม
อุ้ยแล้วเป็นแผลด้วยอ่ะ
ว้า ย
หลุดเป็นแถบเลยคิว ก็ครีมทั้งหมด
อ้า เอาออกใหม่หมดหรือ โอ๊ยเจ็บ อีทูบดูสะใจมาก แล้วคือใช้นิดเดียวเองอะ
อืม
คือมันง่ายจนแบบไม่ต้องไปห้องน้ำด้วยซ้ำอะแค่ตัวเนี้ยกับทิชชู่เปียกคือจบนี่ทุกคนให้ดูอ่ะข้างที่ใช้นะคะกับข้างที่ไม่ใช้ แกมันออกหมดจริงไม่ล้อเล่นก่อนหลังก็คือมีจริงเวอร์ออกหมดเวอร์นี่ขนาดแบบหลายชั้นมากนะกาวติดขนตาที่คิ้วก็คือออกเกือบหมดแล้วอะคือถ้าสมมติว่านวดอีกรอบหนึ่งอะหมด
ไปกินก่อนจะได้ช่วยติดเพจ
หู ใส่เยอะเกิน
สามอันแบ่งกันสามอัน
แกมันออกง่ายจริงอะ
มันต้องแบ่ง
มันเป็นแผ่นเลย
Amazing อะ
ไม่ถ้าชีวิตประจำวันเราไม่ได้แต่งหนักขนาดนี้
จริง
มันก็แบบรอบเดียวหมด
Amazing มาก
อันนี้ขนาดแต่งหนัก
ผมจะเก็บ
จริง หู เรียบร้อยเสร็จคิ้วก็ออก ออกหมดไม่สนลูกใครแกใช้ง่ายนี่ตัวนี้นะคะ
I might be broken down, but I'm smiling. I keep my head up high though I fail. Sometimes I get a bit emotional, but then I turn around and let
อ่ะเริ่มอีกเริ่ม
อ๋อ เจ็บมากทุกคนก็คือสามลุคนี้คือทรหดที่สุดในฮาโลวีนที่ผ่านมาที่เคยเจอเคยเจอบอกเลยว่าสุดๆนะคะถ้าใครที่พบเห็นรูปนี้ที่ไหนนะคะก็ขอความกรุณากดไลค์ให้ไม่ใช่ความสวยก็ได้อะอาจจะเป็นความพยายามนะขอหน่อยล่าสุดเลือดไม่เดินปวดหัวแล้วนะคะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะจ๊ะเดี๋ยวให้ดูรูป finish นะแล้วก็ลาไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย บ๊ายบายดี
บ๊ายบาย
คือต้องล้างหน้าอีกรอบนะคะ
ถูกต้องแต่ว่าเราจะล้างหน้าด้วยอะไรไม่ได้เลยก็คือ
ภายใน
เออคนเดียวเลย
ใจเลยพูด
ภายใน
เออ
no no kindness
เออเลย
no no kindness
นี่ไงเอามาฝากรูปด้วยเออโอเคก็สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะเดี๋ยวลาไปด้วยค่ายแน่ อ้าวเหมือนหนังหัวเปิด
แดงเลยอ่ะ
เลือดเหมือนเลือดไม่เดิน
ไปไหนแล้วว่าคายเนสอะโดนแอปโดนจุกแล้วหรอเหมือนเดิม
อะไรเอ่ยชั้นสาม
ทำให้ดูเลย
ทำให้เด็กมันดูหน่อยแกแต่ดีที่มันไม่มีสารอันตรายนะเพราะว่าสามรอบสี่รอบอยู่นะวันเนี้ย แกใครเอาเพชรมาติดขนตาฉันอะ
มีไม่กี่คนมีไม่กี่คน
แกแล้วแบบเจ็บมากขนตามันติดอะแกดูดิ
สตอรี่เยอะไปปะ